ใช่ครับ
อ่ะเร็วๆนี้จะมีงานใหญ่ของบ้านเรา
ใช่ครับผม
นะครับประกาศ line up อะไรอย่างนี้ตื่นเต้นขนาดไหนฮะ
ผมผมบอกรู้สึกแบบตื่นเต้นแบบมากๆรู้สึกว่าคือด้วยด้วย
เออ
Mandee Work หรือค่ายเราที่อยู่กับพี่ออฟมาก่อน มันคือเราตั้งใจทำผลงานออกมาแบบ production ออกมามากๆ ซึ่งไม่คิดเหมือนกันว่าพี่ออฟจะจัด ตอนแรกคิดว่าอ่ะก็ก็มีซีรีส์แหละมีอะไรในปีหน้า แต่ไม่คิดว่าจัดยิ่งใหญ่
จ้ะ
ใช่ครับผมแล้วก็กระแสตอบรับดีมากพี่ออฟก็ตื่นเต้นทุก
เออ
อืม
วันทุกวันทุกวันตั้งแต่วันเปิดตัว
เออ
line up แล้ว
เออ
เราก็ตื่นเต้นครับอยากจะเชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านไปด้วยครับ
ใช่
เออ
แล้วก็ชวนแฟนๆทุกคนไปด้วยครับ
สิ่งที่แบบว่าจะเซอร์ไพรส์กับแฟนๆโปรเจกต์หลายๆอย่างในปีหน้ามันเยอะขนาดไหนอะใบ้สักหน่อยได้ไหม
ถ้าใบเปิดตัว line up ดูจากนักแสดงแต่ละคนแล้ว
เออ
ที่ไปงานนะผมก็เซอร์ไพรส์แล้วครับผมก็มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกเยอะแน่นอนนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวซีรีส์อย่างเดียว
ค่ะเออ
ในวันนั้นก็มีเซอร์ไพรส์อีกแน่นอน
ใช่ครับ วันนั้นก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
ซีกับนุนิวยังยังยังมีเรื่องราวให้เราได้แบบว่ากุ๊กกิ๊กกันอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีโอกาส
ถ้าไม่มีก็ทำเองนะหนู
เออ
<laughs> produce เองเหรอ แล้วกำกับเองเหรอ
จบ จบ <laughs> เอาทำเองเลย
อุ๊ยอยากเล่นเรื่องอวตารสอง
เออต้องแต่งหน้ายังไงนุนิวต้องถ้าอวตาร
โอ้โห ต้องทาสีฟ้า
เออ
อาสีฟ้า
หนูทาให้เองทาอย่างนี้เลยทาทั้งตัว
เออ
เฮ้ย เอานะเฮียจริงจังมากนะ
ไม่ก็เอาสีสาดเลย
เออ
สีสาดใส่มา ช่วงนี้คึกอยู่ด้วย
<laughs>
เออต้องเตรียมเราสองคนต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับงานวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เตรียมหัวใจครับผม เพราะว่า เอาแล้วนะเอาละ
ยังไงอ่ะ
ไป
มันจะมันจะหลุดเหรอมันจะโป๊ะเหรอมันจะหลุดใช่ไหมหรือยังไง
เตรียม เตรียมตัวแล้วก็เตรียมหัวใจครับผม เพราะว่าในสิ่งในวันนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ
แต่รู้สึกว่าตื่นเต้นแน่นอน เราก็รู้แบบว่านิดๆหน่อยๆแต่ไม่อยากรู้เยอะเพราะว่าอยากไปแบบเก็บ moment หรือว่าสิ่งประทับใจ moment ในวันนั้นวันเดียวเลย
อืม
ซึ่งรู้สึกประทับใจพี่ออฟเหมือนกันโอค่ายด้วยที่แบบจัดยิ่งใหญ่แล้วทุกคนแบบสนับสนุนสื่อเองหรือว่าแฟนคลับทุกคนเองเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามาถึงวันนี้ได้ไง
<laughs> ก็ใช่คิดว่าทุกคนก็ตื่นเต้นเหมือนพวกเราครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ทุกคนก็คงอยากรู้แล้วว่า ปีหน้าเราจะมีอะไรบ้างกันบ้านเลยบอกเดี๋ยวว่าเยอะ
เออ
แสดงว่าจัด
อย่างนี้เรากดดัน
เยอะเลยครับ
ปีหน้าจัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มแน่นอนครับ ปีหน้า เช่นกันครับ
ครับผม
เรากดดันไหมคะแฟนๆก็จะต้องคาดหวังว่าพอมันยิ่งใหญ่แล้วมันจะต้องแบบยิ่งใหญ่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คาดหวัง
จริง ๆก็
ไม่รู้ว่ายิ่งใหญ่สำหรับสำหรับเรายิ่งใหญ่ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นมองว่ายิ่งใหญ่ไหม แต่รับรองว่าเต็มที่กับทุกงานแน่นอนครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่าชื่นชอบในผลงาน ไม่ว่าจะเรื่องไหนๆก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับผมก็ครบรสครบรสแน่นอนครับผมติดตาม
ใช่ครับ กดดันไหมก็แอบกดดันนิดนึงครับแต่ก็จะทำให้ดีที่สุด
งาน
กดดันไหมกดดันอยู่แล้วครับผมเหมือนถ้า
เออ
เออ
<laughs> ก็ก็นั่นแหละครับ
อย่างปีใหม่ล่ะ
no เดี๋ยวโดน spoil
อย่างปีใหม่จะมีงานคู่ด้วยใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อใช่ครับปีใหม่เขาดาว
ใช่ครับ
ที่สามย่านมิตรทาวน์ครับผมใช่
อืม ใช่ก็จะเป็นการข้ามปีเขาดาวน์ข้ามปีไปกับ
ไปด้วยกัน
อ่า
แฟนๆทุกๆคนด้วยกับเฮียด้วยครับ ก็ถือว่าเป็น
ได้เขาดาวน์ด้วยกันปีแรก
moment ใช่เป็น moment ที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ เป็น moment ครั้งแรกเลย
หรือว่าเราลงก่อนแบบ ห้าทุ่มห้าสิบห้าอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสวดมนต์ข้ามปีพาแฟนคลับไปสวดมนต์ข้ามปี
ส่วนที่สามย่าน
เฮียก็ยังไม่เคยลอง
ส่วนที่สามย่าน
อยากลองเหมือนกันนะ
ข้ามไปวัดหัวลำโพง
มันจะพิเศษไหมคะปีนี้กับการที่ได้อยู่ด้วย
<laughs> เฮ้ยอยากอยากอยาก
อยู่กับแฟน
กันแล้วก็อยู่กับแฟนๆด้วยอะไร
มันจะพิเศษไหมโอ้ยพิเศษแน่นอนครับผมเพราะว่าปกติอยู่ที่บ้านครับเขาดาวน์ที่บ้านตลอดเลยปีนี้ก็มีหนูด้วยมีซนๆด้วย
พิเศษครับ อืมใช่
ครับผม
อยากรู้ว่าทุกคนจะ เฮฮากันขนาดไหนตอนที่แบบสามสองหนึ่งเอ๊
สามสองเออ เออแค่คิดก็แบบ ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ใช่แบบอยากให้ถึงวันนั้นแล้วครับ
อยากเป็นคนจุดพลุอะหนู
ต้องหาของขวัญมาแลกกันไหม
ซื้อพลุมาจุด หาของขวัญมาแลกไหมล่ะครับ ไม่บอกครับ
ของขวัญวันแรก มีครับมีแต่ไม่รู้ว่าแลกไหม
ไม่
อ่ะต้องนุนิว
อ้าวเนี่ย
บอก
ต้องเตรียมแล้ว
อย่าพูดแล้วแปลว่าเราต้องเตรียม
ถ้าถ้าเฮียว่านุเตรียมตอนนิ้วนิ้ว
ไม่จำเป็น
ของมันไม่แรก
ต้องเตรียมแล้วแหละ
หมายถึงว่าไม่ไม่จำเป็นต้องปีใหม่วันไหนอยากให้อะไรก็ให้วัน
ให้อย่างเดียวก็ได้
ใช่ครับ
ไหนที่แบบ ไม่ต้องเอามาแลกกันเสมออยากให้อะไรก็ให้
งั้นไม่ให้แล้วนะเฮียก็ให้หนูคนเดียว
<laughs>
ได้ไหมคะ
พอแล้ว ถูกปะ อ่ะถามถึง moment วันเมื่อคืนเนาะ Ten Fight Ten ใช่ไหม
เมื่อคืนเซ็นไฟเทนหน่อย
เออไปเชียร์กันมา
ภูมิใจมากครับภูมิใจป๊อปปี้มากเพราะว่างานเขาไม่รับเลยครับเพราะว่า
ต่ออย่างเดียว
ไปถ่ายงานก็บอกว่าพี่ผมต้องกลับไปก่อนผมต้องซ้อมจริงๆมันสี่วันสุดท้ายแล้วผมต้องไปละก็ไปครับผมงานเขาไม่รับมุ่งแต่ต่อยมวยอย่างเดียวแต่ที่จริงผมอยากให้มองว่าการต่อยมวยมันแบบได้อะไรหลายอย่างครับไม่ได้แบบ
อืม เออ เออ
มันเป็นกีฬาที่ท้าทายแล้วก็ได้ฝึกวินัยตัวเองด้วยได้เจอคนใหม่ๆหรือฝึก
อืม
วินัยในการชกมวยหรือว่าในการซ้อมร่างกายหรือว่าในการออกกำลังกายด้วย
ครับ พี่ซีได้มีโอกาสไปคู่ซ้อมไหมครับบ้างไหมครับตอนซ้อมตอน
ยังยัง
ยังเลยเออ
แต่พี่จะอยากลงใช่ไหมสมัย
จริงๆอยากลงตั้งแต่กับจอร์จแล้วครับคุยกันกับจอร์จว่าเอ้ยปีหน้าว่างเราไปกันจอร์จอะไรเงี้ยแต่จอร์จก็ไปก่อนป๊อปปี้ไปแล้วปีหน้าถ้ามีโอกาสก็ถ้าว่างถ้าว่างจริงๆก็สองสามเดือน
นั้นน่ะ
ก็อยากไป
แต่นุนิวเหมือนเบรกเบรกหน่อย
ก็จริงถ้าเฮียอยากลงก็ให้เฮียลงเลยครับ
เออ
แต่ว่า เดี๋ยวไปฟิต
หนูก็มาเชียร์
ไม่หนูฟิตรอด้วย
ไป
เราจะ
ไป
เชียร์
เราจะไปเป็นคู่เด้อ
ลงไปลงด้วย
เอาหนูไปลงด้วยเหรอ
โอ้โห
เราจะเป็น
หนูจะ
เราต่อยไหว
คู่ซ้อมให้เฮียเหรอ
ลงไหวอะลูก
เหรอ
ไปลงด้วย
หนูไปลงด้วยเหรอ
หนูจะลงไหวเหรอ
ไปลงด้วย หนูอาจจะไป bat battle กับเฮียก็ได้
โอ้โห
ต่อยกันเองเหรอไม่ได้ไม่ได้ต่อยกันเอง
คนละไซส์คนละ
ไม่ได้ลูกคนละเวท
คนละ weight กันเลย
น้ำหนักคนละ
อ่ะถ้าเขาจับคู่กันมาจริงบอกอ๋อขอยอมแพ้ครับ
โอ้
เออ
ย
ใครจะต่อยหนูลงว่าไป
โอ้โห
นั่นน่ะสิ
เอออยากซีสนใจเรื่องต่อยมวยบ้างไหมสำหรับซี
จริงๆเคยซ้อมอะฮะจริงๆโหการที่เกรซหรือว่าป๊อปปี้ที่ยืนอยู่บนแบบสังเวียนแบบ
จ้ะ
มันเหนื่อยมากเลยนะจริงๆการที่เราฮุบหมัดอะไรแค่สิบวินาทีสามสิบวินาทีอะมันเหนื่อยมากครับ
เออ อืม
ผมเคยแบบว่าไปเล่นค่ายพี่แมทธิวมาเหมือนกันไปซ้อมมา
แต่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้รับงานแบบนี้เหมือนกันก็เป็นไปได้
จริงๆมันเป็นความฝันที่ ท้าทายเหมือนกันที่ว่าผู้ชายคนหนึ่งที่อยากลองทำสักครั้งในชีวิตแหละ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันได้หลายอย่าง
เมื่อคืนได้ เมื่อคืนได้พูดอะไรกับป๊อปปี้บ้างไหมเพื่อนชนะ
โอ้โหภูมิใจมากตอนที่ยังไม่ได้ต่อยรู้สึกน้ำตาจะไหลแล้วอะรู้สึกภูมิใจมากแล้วก็ตอนมันชนะไม่ไม่ได้บอกว่าจะชนะหรือแพ้รู้สึกว่ามึงทำเต็มที่แล้วมึงแบบเก่งมาก
เออ เออ
ใช่
เป็นไงบ้างตื่นเต้นยังไงบ้างครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเป็นเรื่องที่แบบรอมาเนิ่นนานแสนนานครับผมเพราะภาคแรกแบบว่าเป็นต้นกำเนิดของจุดเปลี่ยนของภาพยนตร์เลยก็ว่าได้เรารู้สึกว่า
จ้ะ
ในภาคเนี้ยมันจะมีอะไรที่ใหม่ๆแบบน่าตื่นเต้นแล้วก็เจมส์แบบคาเมรอนเป็นผู้กำกับที่แบบชื่อดังมีหลายเรื่องอยู่แล้วที่เขาแบบเขาใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่แล้วอะเรารู้สึกว่าเขาทุ่มทุนในการสร้างแน่นอน
เออ
ซึ่งเป็น ภาพยนตร์เรื่องที่แบบว่าครองแชมป์ในการแบบรายได้สูงสุดเลย ตื่นเต้น
ดูนี่อะไร
อย่างนู้นดีกว่าตอนตอนตอนภาคแรกเราอยู่เท่าไหร่นะ
โอ้ภาคแรกเมื่อสิบสาม
ยังจำได้ไหมลูก
<laughs> จำ
สิบ
หนู
ได้ไหมครับ
สาม ปีที่แล้วผมเพิ่งแปดขวบเองครับ
เออ เออ ตัวเท่านี้
หนูดูตอนอายุเท่าไหร่อ่ะอยาก
ยังตัวนิดเดียว
เออ
รู้อะ
แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมดูตอนอายุเท่าไหร่ครับแต่จำได้ว่าดูตั้งแต่เด็กๆแล้วครับตอนนั้นนั่งดูกับครอบครัวด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็ดูครับซึ่ง
จ้ะ
อีกไม่กี่วันก็จะได้ดูภาคสองแล้วตื่นเต้นมากๆครับอยากจะรู้ว่าแบบและยิ่งผมเป็นคนชอบแบบพวกเรื่องเหนือจินตนาการอยู่แล้วด้วยยิ่งชอบพวกสัตว์ทะเลสิ่งมีชีวิตในทะเลลึกๆเงี้ยครับชอบมากๆตื่นเต้นมากๆครับว่าจะออกเป็นยังไง
เออค่ะ ภาคนี้ปีนี้ชวนเฮียไปดูไหมคะ
ชวนเฮียไปดูไหม
จริงๆมันมีมันมีวันที่เราดูกันอยู่แล้วครับ
เออ
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะจบเลย
ก็คือนัดกันไว้แล้วใช่ไหมคะว่าจะไปดูตรงไหน
เป็นเป็นงานครับ
เป็นงานงานพาไปดูก่อนแล้วก็เลยอ่ะ
เป็นงานอ๋อ
ใช่ครับง
ไปดูกับงานไปดูกับแฟนๆ
งานพาไปดูด้วยกันครับไปดูกับแฟนๆทุกคน
ใช่ เราดู
งั้นฝาก
ด้วย
ก่อนเดี๋ยวไม่หนุกนะหนูเนาะ
อ่า
เราดูหลายรอบหลายๆรอบก็ได้ครับ
หลายหลายรอบแน่นอนครับ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยลูกเพราะว่าเดี๋ยวเชิญชวนมาดูกันเยอะๆเนาะเป็นหนังที่ทุกคนรอคอยอยู่แล้ว
<laughs> อืม
ใช่ครับก็อยากจะให้ทุกคนมาท่องโลกอวตารไปกับทุกคนนะครับมากับพวกเราด้วยเพราะว่าเราก็ชอบเรื่องนี้กันมากๆเลยอีกไม่กี่วันก็จะได้ดูแล้วนะครับก็จองตั๋วได้แล้ววันนี้เลยแล้วก็ดูพร้อมกันวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้ที่ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยอวตารสองนะครับผมวิถีแห่งสายน้ำรับรองว่า มีเรื่องราวแบบเกิดมาแบบจริงๆไปฟังแอบฟัง spoil มาแล้วอ่ะ
ฟังมาบ้างนิดหน่อย
คือฟังมาบ้างก็สนุกแล้วครับผมแต่ก็มาดูของจริงที่โรงภาพยนตร์นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับอวตารสอง
อ่า